มีของพ่อ ได้สั่งสมไว้มากแล้ว น้ำเง จิตน้ำใจพ่อ ก็จึงได้ผ่องแผ้วยินดีนัก ปัญญายังพระไตรลักษณ์จึงก่อเกิดพ่อก็จึงเห็น ว่าฆราวาสนี่ไม่ประเสริฐแสนทเวศบรรพชิตนี่แลวิเศษสง่างามพ่อก็จึงได้ภาคเพียรพยายามไม่ หย่อนหยุดเพื่อใครเป็นนอนเนื้อง พระชิน บทในพระศาสนา จึงเห็นด้วยกุศลศรัทธาไม่หวาดหวั่น อาศัย อากาสาวพัดนี่ตั้งมั่นบวชทดแทนคุณท่านนี้บิดรมารดา จะกล่าวกำเนิดมนาคจะเกิดเป็นคน จะกล่าวกำเนิดมนุษย์จะเกิดเป็นคนนายปาฏิสนละเมื่อก่อนฟ้าสางเห็นแสงเรียบรีลอยอยู่ล่างลางอยู่บนหน้าผางที่กลางนกอ่อนว่ายเวียนวกวนอยู่บนอากาศดูเรื่องประหลาดมันพี่หลอกล้อนในบางดวงก็แจ้งไปเหมือนดังแสงมีโอนเที่ยวบินโคจรในรอบดวงพระจันทร์ละเที่ยวเมียงเที่ยวมอง เที่ยวเมียงเที่ยวมองในหาทองจะเกิดในเจ้ากำเนิดที่ไหนกันแล้วนั้นที่ไหนกันแน่ก็พ่อแม่อยู่ในเที่ยววกบนละวายบนสวงสังมันลอยแสงเรียบนารีเราแสงสีสุขจันทร์ลอยดนดนนั้นอยู่บนนุ่นในพระดลลอยเด่นเป็นดวงในสีม่วงก็มาเกลือเรียงลายหลากแท้จะรวม หล่นน่ะเป็นสายสีรุ้งได้พองผ่านลงหนว่าหยาดเยืองนายนประยศย้อยเป็นยวงนะเป็นหุ่นดาวหาง เป็นหุ่นดาวหางในพาร่างลองหนในก่อตัวเริ่มต้นละเป็นผีพุ่งตายในบนกลับลังคามารดาทันใดในมารดาหลับไหลฝันไปทั่วแดนในฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐในงามโรล้ำเลิศราคานับแสนในหาในไม่มี ทั่วทั้งเมืองแมนในทั่วดาวทั่วแดนในหาแม้นนะไม่มีฝันว่าได้ใส่ถวายก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยนายนี้ก็แหวนงามหัวงูยิ่งดูยิ่งดี แม่ แม่ ห้องชวีแม่นอนฝันว่าได้แหวน สวมที่ก้อย ไอแหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยนายนี้แหวนงามหัวงู ยิ่งดูยิ่งดีว่าตัวเรานี้คงจะมีบุญแต่พอสะดุ้งตื่นแหวนมันก็หาย ไปถามใคร ใครก็บอกว่าไม่ทราบในความฝัน ไปให้คุณตาคุณยาย ช่วยทำนายทายฝัน ก็บอกว่าแม่ ผ่องชวีจะมีลูกมาเกิดในครรภ์ แม่ก็แสนดีใจ เสีย จริง ไม่นานนัก แม่ก็เริ่มมีอาการ แปลกๆ ผิดแผกแปลกไป ชะงน เริ่มอยากจะกินของเปรี้ยวเคี้ยวของหวานทาน นี่ทุกคน เริ่มแปลกชะงน นี่อาการมี แปลกไป เขาบอกว่า อาการ แม่ท้อง เริ่มมีอาการแพ้ท้องอยากกินของหมักอยากกินของดอง อยากกินของเปรี้ยวอยากเคี้ยวของหวาน แม่ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ แม่ ผ่องชวี แม่สมปอง และก็แม่คำนาง แม่ทั้งสามของเจ้านาคเนาะ วันนี้ พ่อนาค แม่เริ่มแพ้ท้องอยากจะกินนู่นนี่นั่น คน น้ำเกลี้ยงเขามี คนน้ำเกลี้ยงเขาแพ้ท้องเป็นไหมแม่ เป็นเหมือนกันไหม คนน้ำเกลี้ยงเขาแพ้ท้องเขาอยากกินอะไรคนที่นี่ อยากกินเปรี้ยวอ๋อ ตำราเขาว่าไว้เขาบอกว่า บางคน อยากกินผลหมากรากไม้ลูกมาจากเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ บางคนอยากกินเผือกกินมันบางคนกินดินมีไหมเมื่อก่อนกินดินกินเผือกกินมันกินดินเขาบอกว่าลูกมาจากชั้นพรหม ถ้าใครเกิด มีอาการแพ้ท้องอยากกินของคาวของเหม็น ลาบก้อยลาบเลือด ปลาแดกปลาร้า เจียวบองโอ้คิดแล้วก็อยากกินเนาะ ถ้าอยากกินแบบนี้เขาบอกว่าลูกมาจากอบายภูมินะจ๊ะ แม่ลองคิดดูว่าตอนแม่อยากกินอะไรจำได้ไหมแม่ผ่องชวี แม่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ แม่ผ่องชวีแล้วเนาะแม่อยากกินอะไรจำได้ไหม อยากกินอะไรจ๊ะ อยากกินมะยมอ๋อ อยากกินมะยม แล้วคุณแม่สมปองล่ะอยากกินอะไร อะไรนะ อยากกินขนมจีน น้ำยากะทิหรือน้ำยาป่า น้ำยาป่าเนาะต้องเอาให้ครบถ้วน นะแล้วเมื่อกี้ลืมนะมะยมเอาไปจิ้มอะไรจิ้มปลาร้าหรือจิ้มพริกผงธรรมดาหรือกินแบบสดๆอ๋อตำใส่กล้วย แซ่บแซ่บแล้วคุณแม่คำนางล่ะอยากกินอะไรจำได้ไหมแม่ อยากกินขนมหวานขนมไทยอ๋อ โอ้มีแต่ลูกเทวดาทั้งหมดเลยนะเนี่ย นะเดี๋ยวจะแหล่แพ้ท้องให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังสักหน่อยว่าคนที่นี่เขาอยากจะกินอะไรบ้าง ลองดูน้ำใจ วันนี้คุณพ่ออุ๊ดผู้ติดต่องานมาแกบอกว่าคนที่เนี่ยใจดีจริงไหมพี่ คนที่เนี่ยใจดีมากแต่เนี่ยมาตั้งนานแล้วนะคนที่นี่ใจดีนะผิดอย่างเดียวเขาใจเย็นไปหน่อยแค่นั้นเอง เย็นเฉพาะอากาศก็พอใจไม่ต้องเย็นนะขอร้องนะ เย็นก็เย็นโพดเย็นโพ เดี๋ยวจะแหล่แพ้ท้องให้ฟังดูสักหน่อยนะแม่เนาะ ขยับจังหวะขึ้นสักหน่อยเผื่อจะมีคนเต้น เดี๋ยววันนี้ช่วงท้าย มี ลูกน้องในทีมงานเป็นนักร้องวาไรตี้จะมาร้องให้สนุกสนานร่วมกัน บอกอ๋อจ้ะ อ๋อใจร้อนนะอ๋อ องค์พระแม่ธรณีเจ้า มหา ศรีวสุนธราเทวีพระแม่ธรณีให้เสด็จประทับเทียบประจำการ อัปสรานเชิญมหาธรณีณบัดนี้ พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ พระแม่ธรณีอยู่แล้ว ให้ กราบไหว้วอนและบูชา เชิญเสด็จมาอำนวย